ฮัลโหล กฎวันนี้คือ คนเบอร์หนึ่งเลิกงานกล่องสุ่มคลังแสง ครั้งนี้เราจะเลือกการ์ดห้องสองใบในช่วงเริ่มต้น การ์ดห้องคือมูลค่ารวมของไอเทม นั่นคือค่าปรับแต่งกล่องของ Black Cat และ Da Fu พวกเขาต้องใช้ปืนสองกระบอกนี้พาฉันไป ให้บรรลุเป้าหมาย สาม เกมต่อเนื่องที่มูลค่าสูง แน่นอนว่ายังไม่บอกกฎให้พวกเขาก่อน เล่นเกมแรกให้จบก่อน โอ้โห ท่านเสนาบดี วันนี้จะลดโทษประหารสิบสถานีด้วยไหม พวกนายต้องเลือกการ์ดห้องคนละใบก่อน ดูจากทรัพยากรที่พวกนายออก จะตัดสินโดยตรงว่าพวกนายจะได้เลิกงานเมื่อไหร่ แต่ฉันขึ้นรถไฟของเธอไม่ได้นะ ดูสิครั้งนี้ เพราะมูลค่าหรือน้ำหนัก จากพฤติกรรมที่เคยหลอกเรามาก่อน อาจจะเป็นการเลือกการ์ดห้องที่แพงที่สุด ยิ่งของที่ออกมายิ่งเยอะ เรายิ่งอาจจะเลิกงานช้า แต่ว่านะ เธอไม่เคยทำตามปกติเลย หรือเราจะเลือกอันที่แพงที่สุดกับอันที่ถูกที่สุดดี ฉันว่าดีนะ เราตัดสินใจแล้ว ก็เลือกห้องผู้จัดการชั้นบนและห้องพยาบาลชั้นล่าง แล้วตอนนี้ใครเลือกคือ คนเสีย Da Fu เลือกห้องผู้จัดการชั้นบน ฉันเลือกห้องพยาบาลชั้นล่าง งั้นเธอตัดสินใจแล้วนะ วางเดิมพันแล้วนะ แน่นอน การ์ดห้องของฉันก็มาแล้ว ห้องผู้จัดการชั้นบนยังอยู่ เออ ฉันจัดการมันได้ดีมาก โอเค โอเค ดูสิว่ามีอะไรดีๆไหม พี่ไก่ ห้าร้อยยี่สิบสาม ที่รักของเรา โอ้โห โอเค มาเลยอีกครั้ง เออ มาแล้ว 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 โอเค เตรียมประกาศ คำตอบสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องกลัวเผชิญหน้าอย่างเปิดเผย มูลค่ารวมของไอเทมที่ออกมาจากการ์ดห้องที่พวกนายเลือก คือการเตรียมตัวรบของพวกนายต่อไป อะไรนะ คนหนึ่งสามสิบห้าแสน อีกคนยี่สิบแสน แล้วเราจะเข้าคุกได้ยังไง ตามที่ Black Cat ขอไว้ คือต้องได้สิบล้าน ถ้าไม่ถึงสิบล้าน จะต้องติดคุก ฉันจะออกอะไร เขาต้องการแย่งฉัน ฉันจะเข้าคุกแล้ว เราใส่หมวกนิรภัย และเสื้อเกราะกันกระสุนได้ตามใจใช่ไหม หมวกนิรภัย และเสื้อเกราะกันกระสุนห้ามใส่ ฉันซื้อให้เธอเอง เธอใส่เองได้ สองอย่างเล็กๆน้อย น้อย ก็เอาไปได้แล้ว ถ้าจะให้ฉันใส่สิ่งนี้บนหัวเธอต้องบอกมานะ ได้ครับ ท่านบิ๊กไก่ ปกติเราเข้าไปจะทำเป็นหมูเชือดเสือ ครั้งนี้เราเข้าไปจะทำเป็นหมูเชือดหมูตรงๆเลย คอมพิวเตอร์หน้ามีคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า ฉันปิดประตูแล้ว ฉันไม่ลงแล้ว อ๋อ จะให้ควันเข้ามาด้วยเหรอ อ่ะ ห้า กระสุนหมดแล้ว ฉันพยายามเต็มที่แล้ว เออ ฉันคิดว่าฉันควรจะรีบซ่อมแซมให้เขา ล็อกเขาไว้เลย นี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเห็นด้วยกับเธอ การทำให้น้ำแข็งแข็งตัวเร็วที่สุด ตอนนี้ฉันหวังว่ากล่องอาวุธจะให้ของชั้นหนึ่ง ให้กระสุนชั้นหนึ่ง เพราะฉันมีกระสุนชั้นหนึ่งสิบสี่นัด อะไรนะ กระสุนครบหมดเลย ทำไมถึงบอกว่าถ้าไม่มีใครฆ่าก็คุ้มค่าที่จะใช้ใช่ไหม ใช่ นี่ฉลาดกว่า Black Cat ตั้งเยอะ เออ งั้นก็ไม่เป็นไร ลองคิดดูสิ เรียนจนถึงการวิจัย สมองของเราจะฉลาดกว่าฉันไหม อยากดูปืนของฉันไหม ดูของเขาแล้วดูสิว่า จริงๆแล้วเป็นกระสุนทอง เธอเดินไปเดินมาทำอะไรตรงนี้ ไปกันเถอะ อย่ารีบนะครับ เจ้านาย เราอาจจะสู้ไม่ได้ เธอให้เราทำอะไรแบบนี้ เธอจะให้เราเสี่ยงตายเพื่อเธอไม่ได้หรอก เราอาจจะไปทำอะไรกับหมา พูดให้ถูกกว่านี้ เออ พวกเขาไม่มีใครอยู่ในรถเลย ไม่มีใครในรถเลยรีบๆ แล้วฉันก็ขับรถออกมาโจมตี พวกเขาจะทำอะไร เรามีคนข้างหลัง เรามีคนข้างหลัง เมื่อกี้มีคน ทำไมถึงล้ม เขาโดนคนข้างหลังไป ฉันว่าแล้วทำไมยังมีคน ต้องจัดการคนพวกนี้ให้ได้ กล้ามาเอาเปรียบเรา รอบหน้า เราสามคนมาติดคุกได้ยังไง เราเป็นหนูตอนนี้ ไม่ฉันยังต้องบอกว่าเราอยู่ในสถานะต่อสู้ งั้นตอนนี้ฉันจะมอบภารกิจให้เธอ เปิดห้องนิรภัยให้ได้ภายในสองนาที อันนี้ยากหน่อยต้องเพิ่มเงิน งั้นหนึ่งนาทีห้าสิบ มันก็ง่ายสิ เขาต้องเปิดห้องนิรภัย เปิดห้องนิรภัยภายในหนึ่งนาที คือห้องสะสม นี่ส่งใหญ่มาให้ฉัน เธอแค่บอกให้ฉันเข้าห้องนิรภัย ฉันก็ทำได้แล้ว คือห้องสะสมในห้องนิรภัย ฉันเปิดห้องสะสมแล้ว เออ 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 พี่น้องออกสีแดงแล้ว อ่า นี่มันหัวปลาม่วงเขียว หัวปลาสีเหลือง มีหัวหมวกระวัง ข้างหลัง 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 ข้างหลังมาแล้ว ตีข้างหลัง ตกแล้ว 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 มาครับ เจ้านายปืนให้ครับ ฉันไม่ต้องอัปเกรดแล้ว เล่นแบบนี้ ถ้าฉันเดินไปในที่มืดเจ้านาย เพราะว่าหยิ่งยโสเกินไป บอกตรงๆ ต้องหยิ่งยโสสิ จะสู้ได้หรือไม่คือเรื่องความสามารถ จะทำได้หรือไม่คือทัศนคติ เพื่อนมันมีอะไรอยู่บนตัวเขา น้องสาวเธอตีตัวเอง อ่า น้องสาวเธอตีตัวเอง ว้าว อ่า อ่า ตอนนี้สามล้านแล้วสามล้านแล้ว Golden Noble กับ Gale Force ทำให้ฉันดูเหมือนพวกอันธพาลกว่า อ่า ตอนนี้ฉันยังมี Golden Gale Force สามสิบแปด นัด พระเจ้า ว้าว อู้อูแห้งเกินไป อ่า คุณกินมันทั้งหมดเจ้านาย อ่า บางทีอาจจะถึง สิบ ล้านกับคุณ ดีๆ ฉันมี เจ็ด ล้านแล้ว ไม่ มันต้อง สิบ ล้าน อุ๊ย อุ๊ยลากการ์ดอะไร ไม่เป็นไร พี่ชายฉันยังมีปืนหนึ่งล้าน กับมีดบินเจ็ดแสน แค่นั้นก็พอแล้ว มาครับ ทิ้งของพวกนี้ลงไปนะ เจ้านาย รีบตัด สามร้อยสามสิบ ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ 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 เร็ว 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 ใช้แรง ง่ายมาก ไม่เป็นไร ถังขยะก็เต็มหมดแล้ว ตามหลักแล้วก็ถึง สิบ ล้านแล้ว เออ บอกตรงๆว่าไม่พอเราเล่นอีกรอบ มาอีกครั้ง มูลค่าทรัพยากรของเธอ เยี่ยมจริงๆ น่าทึ่งจริงๆ ฉันพูดไม่ออกเลย ที่ปรึกษาอุปกรณ์เสริมของเราขึ้นอยู่กับพวกเขา อุปกรณ์เสริมขึ้นอยู่กับพวกเขาใช่ งั้นก็ เออ ตกใจหมดเลยคนนี้ อย่าไล่ อย่าไล่ เออ เอ็ม ยี่สิบสี่ มูลค่าเจ็ดแสน เออ แบบแปลนทองหนึ่ง อันเจ้านาย เจ้านายกระสุนได้แล้ว ลงไป อย่าไล่ เก่งมาก เก่งมาก หมุนแล้ว เออ ไม่ได้ขึ้นรถโอ้ฉันไม่ได้ขึ้นรถ เกราะเกราะ นี่มันพัดลมยักษ์ ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ศูนย์ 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 แล้ว ภารกิจของฉันสำเร็จแล้ว เขตไร้ผู้คนของฉันคืออะไร มาดูอัตราการสิ้นเปลืองของเราสิ ไม่มีใครไม่รวย เงียบๆเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ฉันไม่ควรเข้ามา แต่รถหุ้มเกราะมันมีชีวิตและความตายที่คาดเดาไม่ได้ ถ้าเราเงียบๆแล้วเข้ามาในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันจะมีอะไรพูดได้บ้าง แต่ ตอนนี้ฉันรวยมาก พูดตรงๆ สิบสอง ล้าน เธอจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ เธอจะเดิมพันอนาคตของเธอจริงๆเหรอ ข้างนอกเหลือหนึ่งนาทีแล้วกลับกันเถอะ ไปไปไป อู้ มาครับเจ้านาย มาทางนี้ มาทางนี้เจ้านาย บิน อู้ สิบสาม ล้าน เชี่ยจบลงอย่างสมบูรณ์แบบ